ค่ะวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะคะ ที่ตี้มาวัดป่าหลวงตาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นวันอังคารที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะตี้ก็ได้ทำการเหมารถพี่เขาแล้วก็อุดหนุนผักผลไม้จากร้านพี่เขาด้วย ร้านพี่เขานะคะจะอยู่ด้านในสุดเลยนะขับเข้ามาด้านในอยู่ขวามือเป็นร้านเดียวเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาบริการดีมากๆเลย พาเราไปตามจุดต่างๆที่มีน้องๆอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักผลไม้ วันนี้เรามากัน2คนนะคะ คือแบบ ร้อนมากๆเลย เป็นเวลาบ่ายโมงได้นะคะ ตอนที่เรามาถึง นี่นะคะ น้องวัว น้องเขาจะมีสัตว์อยู่2ชุดนะคะ คือเดี๋ยวพอตอนเย็นนะคะ จะมีสัตว์อีกชุดหนึ่งลงมา ถ้าเราเอาอาหารมาวางไว้อะค่ะ ตอนกลางวันเราไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าน้องจะทานไม่หมด เพราะสัตว์ชุดเย็นเขาจะลงมาทานเหมือนกันนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยคุ้นชินกับคนนะคะ เขาก็จะลงมาทาน แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีบ่อน้ำไว้ให้น้องควาย น้องหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงมาเล่นลงมากินได้นะคะ แก้ร้อนได้ นี่ก็จะเป็นรูปหมูป่านะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เขาจะอยู่ตามจุดคือแบบเยอะมากๆ แต่เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่เขาบอกว่ามีคนมาให้อาหารอะเยอะมากๆแล้วตอนนี้คือน้องคือไม่ค่อยผอมแล้วนะคะ น้องก็คือดูอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากทำบุญก็แวะมาได้นะคะ ตัวนี้ชื่อพี่รูปหล่อนะคะ เป็นวัวมงคลนะคะ สามารถที่จะเอาอาหารมาให้น้องได้นะคะ น้องเขามีถุงเท้าทั้ง4ขาเลยนะคะ เขาชอบอยู่ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ ถ้ายังไงก็แวะเอาอาหารมาให้ พี่รูปหล่อได้นะคะ ชอบกินข้าวโพดมากๆเลย ที่นี่นะคะจะเน้นไปทางข้าวโพดกับ ผักบุ้งนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่เขาเอามาถวายวัด แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีทั้งหมดตรงนี้4ตัวนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตร่วมกับสัตว์ข้างนอกได้ เพราะว่าเขาจะโดนกัดนะคะ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆถ้าเข้ามานะคะ ฝากมาให้อาหารน้องตรงนี้ได้นะคะ เพราะตอนที่ตี้เอามาให้คือน้องดูหิวมากๆเลย เพราะไม่ค่อยมีคนรู้นะคะ ว่าตรงนี้มี พี่เขาบอกว่าถ้าเขาว่างๆค่ะ เขาก็จะเอาพวกผักผลไม้พวกนี้เอามาให้แวะมาให้น้องนะคะ เขาไปตรงนี้ไปประตูปิดนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ แล้วตี้นะคะก็ได้ ซื้อหญ้าไว้2คันนะคะ แล้วก็จะมีพวก พี่เขาจะไปวางตามจุดต่างๆในบริเวณวัดให้เราเลย เราไม่ต้องไป นี่เองนะคะ พี่เขาจัดการเองให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ นี่น้องดีใจมากๆเลย ถ้ายังไงเพื่อนๆนะคะ ผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็มาทำบุญที่นี่ได้นะคะ